ศาสตราจารย์นายแพทย์รัชตะ รัชตะนาวิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยว่า ข้อมูลจากสำนักระบาดวิทยา รายงานในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พบผู้ป่วยโรคอุจจาระร่วง โรคบิด ซึ่งมีสาเหตุจากการดื่มน้ำไม่สะอาดทั่วประเทศ หนึ่ง ล้านกว่าคน เสียชีวิต แปด คนในรอบ สอง เดือนของปีนี้ และมีรายงานป่วยแล้วเกือบ สองแสน คน ขณะที่นายแพทย์พรเทพ สิริวนารังสรรค์ อธิบดีกรมอนามัยกล่าวว่าจากการสำรวจตู้น้ำหยอดเหรียญในกรุงเทพ พบว่ามีประมาณ สองหมื่น ตู้ แต่มีการแจ้งขึ้นทะเบียนเพียงร้อยละสิบห้าเท่านั้น และในส่วนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ยังไม่มีระบบควบคุมกำกับกิจการประเภทนี้ชัดเจน โดยกรมอนามัยจะพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการ โดยดำเนินการที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำแพงเพชรและพิจิตร จังหวัดละหนึ่งแห่ง เพื่อเป็นต้นแบบตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญปลอดภัย อีกทั้งในปีนี้กรมอนามัยได้จัดทำระบบการเฝ้าระวังคุณภาพน้ำดื่ม ได้แก่ น้ำประปา น้ำบาดาล น้ำบ่อน้ำตื้น น้ำบรรจุขวด น้ำตู้หยอดเหรียญ และแหล่งน้ำธรรมชาติที่ประชาชนใช้บริโภคครอบคลุมทุกพื้นที่ ทั้งในเมืองและพื้นที่ทุรกันดาร เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศ เพื่อให้ประชาชนได้ดื่มน้ำสะอาดปลอดภัย พร้อมทั้งจัดระบบเฝ้าระวังระบบประปาที่ผ่านการรับรองคุณภาพว่าเป็นน้ำประปาดื่มได้ รวมทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด แห่งจากทั้งหมดที่มี ห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แห่ง เพื่อให้ประชาชนมั่นใจว่าจะได้รับน้ำที่มีคุณภาพ ทั้งนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวต่อว่า ควรให้ประชาชนได้บริโภคน้ำสะอาดมีความปลอดภัย โดยเฉพาะในฤดูร้อนปีนี้ หลายพื้นที่ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำ จึงได้กำชับให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทุกแห่ง เฝ้าระวังคุณภาพน้ำดื่มรวมทั้งควบคุมตรวจสอบมาตรฐานโรงงานผลิตน้ำดื่ม และโรงงานที่เกี่ยวข้องให้ได้มาตรฐานความปลอดภัย เพื่อสร้างความเชื่อมั่นแก่ประชาชน